สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
ครับชั่วโมงที่สองฮะกับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินและแน่นอนคุณกำลังอยู่กับสยามเด็กเล่น Summer Time นั่นเองครับ
อ่าแน่นอนครับผมแน่นอนเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินของเรานะครับอย่างที่บอกใครที่จะดูแลตัวเองนะครับตอนนี้การเติมวิตามินรวมถึงสิ่งที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะอยู่ในเจเล่บิวตี้แล้วก็หาซื้อง่ายมาก
ใช่ครับ
ซองละสิบบาทแค่ดูดครับก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วครับ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้ชั่วโมงที่สองเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะครับย้ำนะฮะ S วักหนึ่งครับเชียร์ วี เจ นะครับแล้วก็ S วักสองนะครับเชียร์น้องแพรวเข้ามา
ถูกต้องครับและเกมของเราในวันนี้ครับไม่ยาก
ครับ ไม่ยากเกมง่ายๆ
เกมไม่ยาก
อยู่ไหนฮะเอาเกมมาเล่นกันดีกว่ามา
เกมของเรานะครับผมอ่ะ
มาหาน้องแพรว
ย้ำเชียร์ก่อนย้ำเชียร์ก่อนเรื่องเชียร์
นี่ ย้ำไปแล้วครับ
อ่านะฮะ
S วักหนึ่งนะครับ วี เจ ครับแล้วก็ S วักสองนะครับน้องแพรว AF8 ครับส่งมาเลยแปดเจ็ดแปดเจ็ดครับอ่ะเล่นเกมกันดีกว่า
มีเกมของเรา
เกมของเรานะฮะ
วิธีการเล่นง่ายมาก
ครับ
แต่ปัญหามันคือ โอนอยออกดีกว่าใครได้เล่นก่อน
ไม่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 ก็เล่นกันแค่สองคนไม่เหรอ
มีอันเดียวเหรอคะ
สองคนแข่งกันสองคน
เอาเหรอ เอาแล้ว
เออ
วีเจแข่งกัน
เออ
วีเจคนหนึ่งแล้วแข่ง
น้องแมวเลือกดีกว่าน้องแมวจะแข่งกับพี่แจ็คหรือพี่คิว
แล้วเป่ายิงฉุบด้วยใครเป่าก่อน
เออ เลือกเร็ว
เพราะพี่
ให้แขกรับเชิญเป่าก่อน
เพราะเพราะของพี่พี่บอกตรงว่าเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ข้าวสองกล่อง
หมูกระเทียมกับ
อืมให้งั้นแพลวก่อนแล้วกันค่ะ
เออเออ
กับพริกแกงหมูกรอบ
เออแพรวแข่งกับใครครับ
อืม
ค่ะ
พี่คิวยังไม่ได้กินนะ
กินไปแล้วครับ
<laughs>
<laughs> งั้นพี่เลยค่ะ
โอเค
ครับ
แข่งพี่เจอไรแดกแจ็คไรเดอร์
แข่งกับพี่แจ็คนะครับเพราะฉะนั้น S วักหนึ่งเชียร์แจ็คไรเดอร์
พี่จะต่อให้เอา ใช้โพรงจมูกพี่เป่า
แล้วก็ S วักสองแพรว AF8 นะครับแจ็คไรเดอร์ปะทะแพรวนะครับ
เอาเอาดีก่อน อ๋อโอเค
เออเราให้แขกรับเชิญเล่นก่อนดี
อืม
เล่นเลยเหรอคะ
เออ
อ่าเช็ดก่อนเช็ดก่อน
กติกาเป็นอย่างนี้นะครับมันต้องเป่า นะครับแล้วก็ให้ลูกมันลอยขึ้นไป
ได้กี่นาน
อยู่ระดับสายตาขึ้นไป
อืม
นะฮะ ดูเวลาว่าของใครลอยได้นานกว่ากัน
เขาเป็นนักร้องอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
อ่า
<laughs> ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
อ่ะ ทำความสะอาดอุปกรณ์กัน
ครับ ครับแพรวครับ
อันนี้เป็นกระดาษที่มีผสมสารฆ่าเชื้อ
วอร์มไหมวอร์มไหม
เดี๋ยวขอวอร์มกันนะคะ
เออเออเออ เออเออ
มันยากอยู่นะคะ
เออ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 เอาประมาณ
เออ
มันยากอยู่นะคะ
นี้นะระดับสายตานะจับเวลานะฮะจับเวลานะฮะอ้าวแพรวเดี๋ยวถือให้ก็ได้
อามา ให้สัญญาณหนึ่งสองสามด้วยนะ
พร้อมนะครับแพรวพร้อมนะฮะ
หนึ่งสองสามด้วยนะอืม
อ่าพร้อม หนึ่งสองสาม โอ้โหจริงจังว่ะ
ตกแล้ว
ทำไมล่วงล่วงเร็วอ่ะ ทำไมล่วงเร็วกว่าตอนซ้อมอ่ะ อ่ะ
เอาใหม่ไหมล่ะคะ
ต่อ
เฮ้ย
อ่ะต่อไปมันเช็ด
อะไร
เช็ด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  รังเกียจน้องเหรอพี่
พี่ไม่ได้รังเกียจแต่พี่กลัวน้องเขาขยะแขยงพี่
น้องเขาไม่ขยักขยงเพราะเขาไม่เป่าต่อแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
ถ้าเกิดพี่เป่าแล้วให้ให้โอกาสถ้าเกิดชนะแพ้แล้วให้โอกาสแพ้อีกทีแพ้เอาปะ
อ่ะ อ่ะเช็ดเช็ดเช็ด
เอาปะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยมันปฏิเสธว่ะ
แฟร์แฟร์ค่ะแฟร์แฟร์
แฟร์พร้อมนะหนึ่ง
ถ้าไม่ถึงระดับตาห้ามห้ามนับนะ
ให้ผม warm ก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ เมื่อกี้แพร warm ได้อ่ะ
ทำได้ปะล่ะ
ทำได้
ถ้าทำไม่ถ้าทำไม่ได้
ทำได้
โอเค
ทำได้ทำได้ทำได้ มาพร้อมพร้อมหนึ่งสองสาม
สบาย ตาเขเลย ตาเข ตาเขเลย
บอกมาที่ว่าใครนานกว่า
ดูสีอ่ะ
เฮ้ยเป่าอีกทีไหม
อ่ะลองดู
อ่า
อ่าทำความสะอาดก่อนทำความ
ก็ได้ค่ะอ่า
อุ้ย
สะอาดก่อนเป็นกระดาษที่ชื่อตกพื้น
เมื่อกี้เมื่อกี้ โอ้ย
แล้วพูดทำไมเออ ถ้าเกิดคราวนี้แพลวนานกว่าให้แพลวชนะ
เออเออเออ
กี่วิบอก
อืม
แปดวิมากกว่าแปดวิชนะ
มันต้องมันอยู่ที่ตัวนี้ด้วยนะต้องตรงกับลูกนะไม่งั้นลูกมันก็จะหล่นไง
ใช่ค่ะ
อืม
นึกออกไหมต้องจับตรงๆดีๆนะ
อืม
เออ
อ่าฮะ
หนึ่ง สองสาม
เบี้ยวไง
เป่าแรงไปนะ
เออเบี้ยว
<laughs> เป่าแรงเลยเบี้ยวอ่ะ
ลมมันไม่สม่ำเสมอ
มันยากมันยากมัน
โอเค
อ่าโอเคถ้า
ยาก
เดี๋ยว
อย่างนั้นก็คือสรุปนะครับเจ้าแรกแจ็คชนะไปนะครับ
ช่วงหน้าเราจะกลับมารับสายนะครับกับผู้ที่เชียร์พี่แจ็คไรเดอร์มาเอสวักหนึ่งนั่นเองนะฮะเพื่อมาเปิดแผ่นป้ายครับเมื่อกี้เราเปิดเพลงไปแล้วดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วเดี๋ยวเรากลับมามีโชว์สดด้วยแต่ตอนนี้หนึ่งสายผู้โชคดีมาแล้ว
มีโชว์สดด้วย อ่ามาแล้วเลยเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่ไวจังอ่ะ
ฮัลโหล อ้าว
นี่รีบปะเนี่ย
ไม่ได้รีบไงก็เมื่อกี้ได้ยินว่ามาแล้ว
เอออันนี้
เออ
น่ะ
อ่ะ
ทำแพรวก่อน
อ่ะทำแพลวทำแพลว
เพลงนี้มีโอกาสไปโชว์สด เยอะยัง
เยอะแล้วค่ะมีโชว์คอนเสิร์ตบ้างมินิคอนเสิร์ตบ้าง
อืม เอามีมินิคอนด้วย
ค่ะ
เออไม่มีโอกาสจะได้ไปมินิคอนแพรวสักทีหนึ่ง
เออเออ ฮะ
คราวหน้ามีอีกไหมเมื่อไหร่
อืม มีค่ะมีค่ะวันที่สิบมิถุนาค่ะ
สิบมิถุนาที่ไหน
ครับผม
ค่ะ อ่านี่ยังไม่ทราบสถานที่ค่ะ
อ๋อยังไม่ทราบอ่ะแล้วอยากถ้าอยากจะไปร่วมแจมเราจะไปเข้าไปที่เว็บไหนอะไรยังไง
ยังไม่ทราบสถานที่ เออ เออติดตามผลงานของแพรวอัปเดตว่ามีคอนเสิร์ตที่ไหนอะไรไง
อ๋อ เข้าไปในแฟนเพจค่ะ Praew AF8 ค่ะ
อ๋อ
อ๋อติดกันเลยนะแพรวเขียนไง
แพรวภาษาไทยค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ AF8 ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยจ้า
แต่ เอ เอฟ เป็นภาษาอังกฤษนะ
F ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เออแปดเป็นเป็นเป็นตัวเลขอะ
และแปดเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษ
อาราบิกค่ะ
เป็นอาราบิก อ๋อนี่ไหม
อาราบิกค่ะ
เอาทุกเม็ดเหมือนกันนะเนี่ยเราอะฮะ
อยากรู้อ่ะ อืม
โชว์อีกทีดิ มาดูดิ เอาดิ
อ่าโชว์ไงให้โชว์ไง
ไม่เป่าให้ดูหน่อย
เอาจริงนะ
อ่าจริง
นานกว่าเดิมนะ
เออเอาทำให้ได้ทำให้ได้
หนึ่งสองสาม
มันต้องเลี้ยงไม้ด้วยนะ ถ้ามันไม่เลี้ยงไม้มันก็ไม่ได้ไง เออสายมาแล้วสวัสดีครับ เฟิร์น เฟิร์ส
ฮัลโหลค่ะ
เฟิร์ส
ค่ะ
เฟิร์สสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเฟิร์สอยู่กับแพรว AF8 นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้แต่ว่าเฟิร์สทำไมถึงเชียร์พี่แจ็คเข้ามาล่ะ
เห็นพวกพี่ดูน่าจะเก่งกว่าพี่แพรวอะค่ะ
อ๋อเพราะว่าด้วยความที่พี่แจ็คเขาโกงเก่งด้วยแล้วดูปอดเขาดิแน่นเชียร์ดูดิอ่ะเห็นไหมเออแน่นเชียร์
ที่เก็บลมนี่เยอะเลย
เออ เป่าแล้วตาเขเลยดินะฮะอ่ะก็ถือว่าทายถูกต้องละกันอยู่พี่แพรว AF8 อยากจะคุยอะไรพี่แพรวไหมครับ
พี่แพรวเท่มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยเขาชมพี่แพรวไม่ชมแก
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไม่ทันฟังเห็นบอกว่าเท่ๆมีคนชมผมว่าเท่บ่อย
แจ็ค เออ ครับผม
ครับ
จริงเหรอ
จริง
ชมคุณว่าคุณเท่
จริงวันนี้ผมมีพูด
เท่อุเทนพรหมินทร์ เปิดแผ่นป้ายครับ
ชื่อเล่นเท่อุเทนพรหมินทร์อ่ะ
เปิด
แล้วพี่เท่พี่เท่
เปิด เปิดแผ่นป้ายครับ
ทันทันฟังเพลงพี่เท่ใช่ไหม
ทานค่ะเต้นเพลงพี่เขาด้วยค่ะเคย
ขอบคุณแพรวมากครับผมขอบคุณนะครับที่ยังดัน
จะได้ดูไม่เก่ามาก
ดูไม่เก่ามากเพราะศิลปินยังรู้
อืมอืม
โอเคนะครับเอามาเปิดแผ่นป้ายกันดีกว่านะน้องเฟิร์สนะกับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินครับมีสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเลขไหนดีครับ
เลขเจ็ดค่ะ
เลขเจ็ดนะครับเป็นเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินสูตรแอลคูต้าไทโอนผสม zinc นะครับมาเลย
จะเป็นสวรรค์ชั้นเจ็ดนะเจอที่เจอพี่เจอที่เจอที่
โอ้ได้เสื้อสยามเด็กเล่นนะครับแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของ พี เอส พี ด้วยนะฮะ
วันนี้แจ็คไรเดอร์แถมให้
นี่คือรางวัลเสริมที่แจ็คไรเดอร์มอบให้
ครับผม
นะครับไม่เกี่ยวกับทีมงานเลยนะครับถ้าเกิดได้ไปก็ จางตังของแจ็คไรเดอร์เองตัดจากเงินเดือนนะครับโอเคขอบคุณด้วยนะน้องเฟิร์สนะบ๊ายบาย
โอ้ใจร้ายว่ะ ไม่พี่เอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นบ้าง
บ๊ายบาย
เออทำไมอ่ะ
พี่อยากไปซื้อลูกชง
ปกติพี่ซื้ออะไรอ่ะซื้อของกิน
ลูกชงลูกชิ้นอะไรเงี้ย
พี่ซื้อกินใช่ไหมของกินใช่ไหม
อืมซื้อกินใช่
เออเพราะพี่ถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ไง
ครับ
นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมโชว์สดจากน้องแพรว AF8 ดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ฮะไปหนึ่งงานดีกว่าครับจาก Big Bang ฮะ กับเพลง Blue ไปเลยครับ
สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
แล้วได้เวลาดูโชว์สดๆกันแล้วดีกว่านะครับทำไมครับ
ผมดูหน้าคุณคุณก็พอเป็นแบบฟ้องครัวขนาดได้
ใช่
ทรงผมโอ้ยทรงผมทรงผมมันไปได้หมดไหนลองพูดสิ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ให้ฟังไม่ไม่ให้ดูแพรร้องสด
ถ้า ถ้าเกิดใครไม่ดูรายการสยามเด็กเล่น เรื่องนี้ถึงหูครูอังคณาแน่
โอเค เดี๋ยวไปดูแพรวร้องสดดีกว่าครับรับรองไม่โดนฟ้องแน่ครับนะฮะพร้อมแล้วนะครับนี่คือสดๆครับกับแพรว AF8 ครับผม
ก็แค่จุดอ่ะ
นานกัน เพลงเขาแล้ว
แค่ได้เป็นคนหนึ่งที่ใกล้เธอมันก็ดีนักหนา แค่มีบางนาทีเธอหันมาเหมือนเวลาของฝัน แค่เธอเห็นว่าฉันมีตัวตนแค่บางหนเธอเรียกชื่อฉันมันสำคัญ กับฉันมากมายจริงๆ เก็บแววตาที่เกินกว่าหวังดีไม่ให้เธอสงสัย เก็บความรักที่มันมีล้นใจ ไว้ในใจของฉัน และยังคงทุ่มเทและทุ่มเทมีชีวิตเพื่อเธอเท่านั้นเพียงทุกวัน ให้ฉันได้มองเห็นเธอ จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่าและเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยืนอยู่ไม่ไกลจนการเฝ้าดูยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว แค่เธอเห็นว่าฉันมีตัวตนแค่บางคนเธอเรียกชื่อฉันมันสำคัญ กับฉันมากมายจริงๆ จะไม่วนเกินตัวให้วุ่นวายฉันสุขใจแค่นี้ นี่คือวันเวลาวินาทีที่ดีที่สุดของฉัน ไม่ให้ความเป็นจริงในหัวใจมาทำลายเวลาเหล่านั้นนานเท่านานให้ฉันได้ทำเพื่อเธอ จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่าและเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยืนอยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดู ยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว แค่มีตรงนี้ฉันได้คืออยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดูยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
โทรไปบอกค่อยครูอังคณาเปิดดูอยู่
ครับผมคุณครูอังคณาก็ดูอยู่
ถ้าร้องดีขนาดเนี้ยพรุ่งนี้บอกครูอังคณาแน่ว่าแพรวร้องเพลงดีขนาดนี้
แต่ครูอังคณาอีกแล้วนะครับเอาเจอแมวนั่งเจอแมวนั่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะอ่ะใครที่ชอบเพลงนี้อยากดาวน์โหลดล่ะทำยังไงครับน้องแพรว
เข้าไปที่ F True Music ได้เลยค่ะ
ใช่ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอทคอม
สิค่ะ
นะฮะก็ดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็ให้คะแนนได้ด้วยจะได้อยู่ในชาร์ตของเรา
ค่ะแล้วก็มีเอ็มวี ด้วย
อ่า
ค่ะ
นะครับผมโอเคช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาส่งท้ายน้องแพรวกันดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบรกก่อนแป๊บนึงดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวมา
อ่าใช่
นัดควงคณาไว้ เดี๋ยวต้องหาควงก่อนเหรอ
สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
อ่ากลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ฟังเพลงเพราะๆสดๆไปกับน้องแพรว AF8 นะครับ
ใช่ครับ
ช่วงเบรกเราก็มี topic พูดคุยกัน ในส่วนของคุณบอล
ครับผม
นะครับแล้วก็
อ๋อคุณบอลนี่คือเป็นตาตากล้องแล้วก็เป็นตัดต่อของเราด้วยคุณบอล
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องด้วยครับ
เป็นหัวหน้าห้อง
ใช่ครับคุณบอลเป็นหัวหน้า
เราพอเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า
หนึ่งศูนย์เก้า
นะฮะนั่นเป็นกันไปกันใหญ่แล้วนะเป็นรายการ
จะไป มันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคฮะตอนนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับก็ติดตามผลงานของน้องแพรวด้วยกับซิงเกิลแรกหลังจากออกจากบ้านออกมานะฮะก็สามารถโหวตได้เพื่อให้เพลงของน้องแพรวเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในชาร์ตของ
สนทนาเรื่องนี้
True Music Top ยี่สิบด้วยจริงๆแล้วน้องแพรวจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษฝากเพื่อนๆอีกว่า
อืม
ตอนนี้ก็ยังค่ะก็ต้องรอ
ติดตามดูก่อน
รอติดตามค่ะ
ต้องอุบอุบเป็นความลับไว้ก่อนเพราะจริงๆแล้วต้องมีโปรเจกต์อยู่แล้วแหละหลังจากออกจากบ้านมาเยอะแยะมากมายกิจกรรมเยอะแยะมากมายจากเรา
ค่ะ ค่ะ
เอ เอฟ
อืมอืม
นะฮะที่แน่ๆก็คือสิ้นปีเนี่ยมีแน่นอน
ชื่อ ค่ะ
อืม
รวมตัวกันเออทีทีฮาร์ดใช่น้องแพรจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะไป
ทีจีฮาร์ดค่ะ
ร่วมปฏิบัติภารกิจด้วย
อ
นะฮะ
ื
ใช่ค่ะ
พลิกฟื้นคืนสู่
มดีมาก
ไปไปมาแล้วด้วย
ปะการังนะ
อ่
ค่ะ
เออ
อ่า
าไปมาแล้ว
นะไปมาแล้ว
ก็ต้องรอติดตามว่าไปกิจกรรมที่ไหน
รอบหนึ่ง
ใช
บ้างบ้างค่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวมีชุดใหญ่
่ มีชุดใหญ่
รวมทั้งหมดหกคน
หกคน
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
หกคนแล้วก็แล้วก็ไปร่วมกันปลูกปะการังใต
มีเต๋ามีเจมส์มีแพรวมีอะไรเพียบเลยใช่
้ทะเล เอองั้นติดตามกันละกัน
ฟื้นฟูฟื้นฟูมา
นะก็โอเคครับแล้วก็ฝากเป็นพวกแฟนเพจเอ่อทวิตเตอร์หรือว่า
นะฮะ เออ เออ
Twitter
Facebook
เออ Facebook
หรือว่าแบบ อะไรก็ได้ที่แบบสามารถเข้าไปจุดได้
เออไปจุดไปจุดได้
เข้าไปจุด
มันจุดได้แต่แต่แต่ลักษณะอย่าจุดเยอะ
อย่าจุดเยอะนะคะ
ถ้าจุดเยอะอาจโดนไล่ออกจากห้องได้นะ
เดี๋ยวแพ้เตะออก
<laughs>
ครับผม
แล้วผมจะโพสต์โพสต์ว่า
ค่ะ
ครับ
ไอ้แพรวเอ้ย ก็ไปจุดในทวิตเตอร์นิดเดียว แล้วทำไมต้องมาจุดต่อ
จุดต่อนะคะก็เข้าไปที่แฟนเพจของแพรวได้ค่ะแพรวแพรวภาษาไทยนะคะ
อ่ะนะ ครับ
AF แปด ค่ะแล้วก็ไปที่ Twitter ของแพรวนะคะพิมพ์ภาษาอังกฤษค่ะแพรว
ครับ
AF แปด
ครับ
ต่อกันเลยนะคะ
ติดกันเลย
ติดกันเลยค่ะ
ติดกันเลยนะไม่เป็นวรรค
อันนี้ Twitter ค่ะ
ครับก็ไป follow กันได้
ใช่ค่ะ
นะครับส่วน Instagram ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละนะฮะ
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เออไปติดตามได้นะก็แชร์กันไปผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะแยะมากมาย
อย่าจุดมาเยอะนะคะ
เอออย่าจุดเยอะอย่าจุดเยอะตอนนี้ผมว่าแพรวอ่ะอย่าจุดเยอะ แพรวเริ่มจุดประเด็นอีกแล้ว
เออเออ
เฮ้ยแต่ถ้าพูดถึงประเด็นนี้มันก็เป็น topic ของวันนี้
อ่า
อ่า
เยอะ
เขาบอกพูดอยู่หยก
แต่ผมว่าน้องเขานวัตกรรมล้ำนะ เขาเห็นเขาถ่ายอย่างนั้นน่ะแต่เขาว่านะเขาถ่ายแบบ เอช ดี ด้วยนะ เขาชัดมากนะ
โอเคเดี๋ยวเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะอ่ะกลับมาที่เรื่องเราดีกว่านะครับ
ครับ อ้าวนึกว่าบางคนไม่รู้จะอธิบาย
ไม่ไม่อธิบายไม่อธิบายเดี๋ยวไปหาเองนะฮะโอเคแต่ว่าวันนี้ครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญเรามากเลยนะฮะ
ใช่ นะครับ
น้องแพรวนั่นเองขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณ
มาก
ะ
ครับแพรวครับ
เลยนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวซิงเกิลหน้ามีอะไรก็เชิญเลย
ะ
เชิญอีก
ค่ะนี่ค่ะ
นะฮะรวมถึงแบบเออเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าสนใจฝากมาได้
ครับ ครับคราวหน้าก็คงจะควงคณาอีกนะแบบ
ครับผม
อ่ะแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปหนึ่งงานดีกว่านะฮะเป็นเอ่อหนึ่งงานจากน้องเต๋า AF แปด ครับ
ไปด้วยปะ
ไปด้วย
พีทีฮาร์ด
ไปด้วย
เออไปดูหน้าน้องเต๋าดีกว่าเผื่อคนคิดถึงเพราะโคเพราะเธอคนเดียวครับผม
อ่า เพราะ ครับผม
ครับผมไม่รู้ครับ
แล้วก็มาช่วงท้ายครับ